กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Car Parking Multiplayer กับผม CoNela นะครับและในคลิปนี้นะครับทุกคนครับผมก็จะพาท่านผู้ชมมาเป็นเซลล์ขายรถในเกม Car Parking กันอ่าคือคอนเทนต์เนี้ยผมเพิ่งคิดได้เมื่อกี้เลยครับผมก็เลยตัดสินใจที่จะมาทำคลิปเลยก็คือผมจะพาท่านผู้ชมเอารถที่ผมมีอยู่ในโกดังของผมเนี่ยนะครับผมไปทำการเสนอขายให้กับคนในเกมนะครับผม เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูว่าผมมีรถเยอะขนาดไหนนี่ครับผม เยอะแค่ไหนก็ดูเอานะครับผมผมไม่รู้ว่ามันมาจากไหนเยอะแยะเต็มไปหมดเลยทุกคนดูโอ้โหมันคือมันเยอะเกินไปผมโดยส่วนตัวผมแล้วเนี่ยผมก็ไม่ค่อยได้ใช้นะครับผมผมก็เลยตัดสินใจที่จะมาทำคอนเทนต์นี้ซะเลยนะครับ คือตังตังดูตังในบัญชีผมซะก่อนเห็นไหมตังในบัญชีผมนี่มีเยอะแล้วนะครับผมผมเลยแบบว่าเอ๊ะ เอาไปแจกให้กับคนในเกมคนที่เขาไม่มีดีกว่านะอะไรแบบนี้นะครับผมรถที่ผมจะเอาไปขายในแต่ละคันเนี่ยผมจะอัพแค่เครื่องยนต์ให้นะครับผมอัพแค่ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับอย่างอื่นนะครับผมพวกชุดแต่งอะไรแบบนี้ก็ให้เขาไปทำการใส่เอาเองนะครับผมหรือว่าการแต่งลายผมจะไม่แต่งให้นะครับอันนี้คือผมบอกไว้ก่อนว่าผมจะไม่แต่งให้นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาเริ่มขบวนการอันดับแรกของเรากันเลยดีกว่านะครับผมเอ๊ะเดี๋ยวก่อนยังพูดไม่เสร็จวิธีการขายของผมผมจะไม่เอาไปตั้งราคาขายนะครับทุกคนไม่เอาไปตั้งราคาขายซึ่ง ผมจะใช้วิธีเอาไปเสนอขายให้กับคนในเกมอ่ามันจะเหมือนแบบว่าเป็นเชลขายรถพี่พี่สนใจรถคันนี้หรือเปล่าพี่ให้ราคาเท่าไหร่ ประมาณเนี้ย คือผมจะไม่ไม่ไม่ไปตั้งราคาแล้วก็จะไม่ไปขึ้นป้ายว่าเอ้ยรถคันนี้ราคายี่สิบล้านรถคันนี้ราคาสามสิบล้านผมจะไม่ทำแบบนี้แต่ผมจะใช้วิธีการถามเขาเลยว่าเขาอยากได้รถคันนี้ในราคาเท่าไหร่หนึ่งบาทผมก็ขาย หนึ่งบาทผมก็ขายนะครับผมเริ่มแรกนะครับผมเดี๋ยวเราเอารถระดับ tier ต่ำๆก่อนเลยนะครับผมจะเริ่มจากเอาเป็น Supra คันนี้ไหม Supra คันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าผมนี่แต่งให้ละนะครับสเต็ปยกล้อ เดี๋ยวผมขอ reset ก่อนนะครับผมโอเค reset มาเรียบร้อยแล้วในส่วนของเครื่องยนต์ Supra คันนี้ผมอัพไว้เรียบร้อยแล้วโอเคเดี๋ยวเราตัดเข้าไปในเกมกันเลยดีกว่านะครับเอาละครับผมทุกคนครับตอนนี้ผมก็อยู่ในด่านไฮเวย์นะครับผมจุดจุดนี้จะเป็นจุดที่ขายรถกันนะครับผมซึ่ง เดี๋ยวผมผมมาเจอคนคนนี้เดี๋ยวผมจะเดินไปถามเขาสวัสดีครับอ่าผมจะพิมพ์ไปแบบนี้นะครับผม เดี๋ยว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 เอารถผมไปไหนก่อนเอาคืนมานี่ ว่าจะเอารถมาเสนอขายให้ กลับมานี่ก่อนไอ้น้องกลับมานี่ก่อนมาคุยกันก่อน สวัสดีครับ สองหกห้าอ่าสนใจรถ ซูปรา ผมไหมครับ สนใจรถซูปราผมไหมครับ <laughs> นี่ครับเอามาเสนอให้ครับผม แต่เขายังไม่ตอบอะไรผมเลยนะครับผมผมว่าเขาไม่น่าจะเอาหรอกนะครับเพราะว่าดูจากรถที่เขาขับแล้วนี่คือหรูกว่ารถที่ผมมาเสนอขายให้เขามากเลย ให้ ราคาเท่าไหร่ ว่ามาผมไม่มีใครคุยกับผมเลยทุกคนครับในเกมตอนนี้ไม่มีใครคุยกับผมแม้แต่คนเดียวเลยนะครับ นี่ครับซูเปอร์ผมครับสนใจไหมครับอยากได้ ราคาเท่า ไหร่ อ่า โอเคมาดูว่าเขาจะตอบผมว่ายังไงนะครับผมเดี๋ยวผมจอดนิ่งๆไว้ก่อนหนึ่งล้าน หนึ่งล้านผมขาย ได้เลยครับ โอเคโอเคเดี๋ยวผมจะทำการขายให้เขานะครับ Player เจ็ดสามหกนะครับผม Player เจ็ดสามหก Sell car car push officer อะไรมันขึ้นมันขึ้นอะไร เอ้ามัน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 ขึ้นอะไรวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราไป เหมือนว่ารถมันบั๊กอะไรสักอย่างหนึ่งทุกคนครับมันขับไม่ได้ โอเคโอเคเดี๋ยวผมจะทำการกดขายไปใหม่ Player เจ็ดสามหกนะครับผมกดขายรถแล้วก็ อ่าเฮ้ยได้แล้วเหรอ เฮ้ยไม่ได้เหรอ อ๋อเดี๋ยวได้แล้วได้แล้วเดี๋ยวผมถามเขาก่อนว่าได้ยังได้ ยังครับโอเคผมถามเขาไปว่าว่าได้หรือยังนะครับผมรอเขาตอบพี่มีรถกระป๋องไหมครับมีครับแต่เป็นรถเดิมๆครับ ผมตอบเข้าไปแบบนี้นะครับ มาดูว่าเขาจะตอบผมว่ายังไงอ๋อคือเขาอยากได้รถที่เป็นอ่ารถกระป๋องแต่งนะครับผมแต่ผมไม่มีนะครับเพราะว่า ผมผมเป็นเซลล์ขายรถนะครับผมไม่ใช่คนแต่งรถก็ต้องขอบอกไว้ก่อน โอเคทุกคนสำหรับรถคันแรกของเราสำหรับซูเปอร์คันนี้ก็ขายได้ในราคาหนึ่งล้านบาทนะครับผม ผมอยากได้สี่หนึ่งสี่ผมไม่มีสักคันเลยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยหน่วย เอฟ บี ไอ หน่วย เอฟ บี ไอ แต่งตัวเหมือนกันนี้เลย <laughs> เอ๊ะมากดอีโมจิอะไรใส่ผมเนี่ย อ่า ว่าไง เรานี่มันทำงานที่โอ้โห โอ้โหโอ้โหไอ้นี่มันนักเลงเว้ยไอ้นี่มันนักเลงเว้ย เคารพครับทำความเคารพนี่ครับผมทำความเคารพเจ้าหน้าที่หน่อย <laughs> ไปทุกคนเดี๋ยวเราออกไปเอารถคันที่สองมาเสนอขายกันอีกดีกว่านะครับสำหรับรถคันที่สองนะครับผมเราก็จะเอารถที่ค่อนข้างแบบว่าเอารถที่มีราคานิดนึงแล้วกันนะครับผมเพราะว่าเราจะเรียงระดับแบบว่ารถ tier ระดับต่ำๆไปจนถึงระดับ tier สูงนะครับผมซึ่งผมไม่รู้เหมือนกันว่าคลิปนี้ผมจะขายได้สักกี่คันแต่ก็จะทำเรื่อยๆให้ท่านผู้ชมดูเรื่อยๆแล้วกันนะครับผมระดับต่อไปนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมขอพูดเมื่อกี้หน่อยเมื่อกี้ซูเปอร์เนี่ยมันคันละแค่ สองแสน หรือ สี่แสน นี่แหละคือค่อนข้างได้กำไรเลยนะผมว่านะได้กำไรนิดหน่อยนะครับผมขายซูเปอร์คันเมื่อกี้ไปคันต่อมา จี ที แปดหก โอ้โห คือรถคันนี้เนี่ยผมแต่งไว้ครับผมผมใส่ในส่วนของชุดแต่งนะครับผมแล้วก็ล้อที่เป็นล้อเติมนะครับไม่ใช่ล้อเติมสิเป็นล้อทองในเกมนะครับผมเนี่ยเห็นไหมทอง สามหมื่น กว่าทองซึ่งเราต้องเติมเงินแต่ผมผมจัดให้ทุกอย่างแล้วคันนี้เดี๋ยวเราจะเอารถคันนี้ไปนำเสนออ่ะเดี๋ยวผมติดบอให้ด้วยโอ้โคตรคุ้มเลยโคตรคุ้มเลยเอาจริงเดี๋ยวเราตัดเข้าไปกันในเกมกันอีกรอบหนึ่งนะครับผมโอเคครับผมครับตอนนี้ผมก็ได้เข้ามาอยู่ในด่านไฮเวย์อีกเหมือนเดิมนะครับผมไปทุกคน รอบนี้เรามากับรถ จี ที แปดหก เฮ้ยเดี๋ยวนี้มันห้องเดิมเลย นี่มันห้องเดิมเลยนะครับผม อันนี้คนเดิมหรือเปล่า เอาคนเดิมเลยนี่หว่า <laughs> เราไปเจอคนเดิมอีกแล้วนะครับผม ผมเลยพิมพ์ไปว่า สนใจคันนี้ไหมครับ มาดูเขาจะว่ายังไงนะครับ ผมพิมพ์ไปแล้วนะครับ ผมว่าสนใจคันนี้ไหมครับ ผมไม่รู้ว่าทำไมเขาไม่ให้แบบว่าคำพูดที่เราพิมพ์เนี่ยมันขึ้นบนหัวเรานะครับ ก็คือมันจะเห็นแค่คนอื่นสำหรับเราไม่เห็นนะครับผมเดี๋ยวผมรอเขาตอบอยู่นะครับ ผมว่าเขาจะตอบว่าอะไร จี ที แปดหก คันนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูเลยนะครับ สำหรับรถคันนี้ก็เป็นรถที่ผมเพิ่มในส่วนของ bumper ด้านหลัง bumper ด้านหน้า แล้วก็ในส่วนของสเก็ตด้านข้างนะครับผม เรียกได้ว่า เอ้ยไม่ใช่สิ รถคันนี้ผมไม่ได้ใส่ bumper หน้ากับ bumper หลัง ผมใส่แค่ในส่วนของซุ้มล้อนะครับผม แล้วก็ทำฝากระโปรงเป็นฝากระโปรงคาร์บอน Kevlar นะครับผมค่อนข้างแบบดูดีเลยนะครับผม อ่า ก็จะมีประมาณนี้ในส่วนของคันนี้ แล้วก็ติดบอมาให้ด้วย มีใครสนใจ จี ที แปดหก ไหมครับ เสนอราคามาได้เลย เนี่ยอ้าวแล้วรถผมมันหายไปไหนวะ แน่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 โอเค มาแล้ว สนใจไหมสนใจไหม ยังไม่มีใครแบบว่าพิมพ์โต้ตอบกับผมเลยนะครับผมตอนนี้สำหรับรถคันที่สองของเราที่จะเอามาขายในวันนี้นะครับผม แม่ค่อนข้างจะขายลำบากอยู่ <laughs> เป็นเชลขายรถนี่มันก็เหนื่อยเหมือนกันนะ ขาย จี ที แปดหก อยากได้เท่าไหร่บอกมาครับผม อยากได้เท่าไหร่อ่ะมีคนถามนะครับผม กี่บาทครับ เสนอมาเลยครับผม เสนอมาเลยครับ คนนี้นะครับผมคนนี้นะครับ นี่ครับผม คุณนิทวุฒินะครับผมไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่าก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ คุณนิทวุฒิบอกว่าราคาเท่าไหร่นะครับผม ผมเลยบอกว่าเสนอมาได้เลย เดี๋ยวผมจะขอต่อรองด้วยนะครับผม มันก็ต้องมีการต่อรองพี่เสนอมาก่อน อ่ะผมผมสองล้านไปสองล้าน เออล้านห้าไปล้านห้าพอ หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้าน ล้านห้าครับผม อ่านี่ผมบอกเขาไปแล้วว่า จี ที แปดหกล้านห้า ซึ่งบอกได้คำเดียวว่าไม่เอาไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะครับผมมันโคตรคุ้มเลย เอาไหมครับ พี่เสนอมาก่อน ผมเลยตอบไปว่าหนึ่งแสนเออไม่ใช่หนึ่งล้านห้าแสนต้องต้องต้องรอให้น้องเขาพิมพ์ก่อนนะครับผมทุกคนใจเย็นๆนะครับผม อ่าในส่วนของรถนี้อาจจะไม่ค่อยแรงนะครับ อันนี้ก็ต้องขอบอกไว้ก่อน แต่รถผมจะได้ในส่วนของชุดแต่งนี่ครับผมผมพิมพ์รถไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ แต่น้องได้ชุดแต่งทองเลยนะ ชุดแต่งโคตรแพง อ่าผมพิมพ์ไป ชุดแต่งโคตรแพงล้านห้าเองนะ ไม่ใช่สิบห้าล้านนะครับเผื่อน้องเขาจะเข้าใจผิดนะครับผมล้านห้าเองนะสนใจไหมครับยังไงครับผมตอนนี้ก็มีคนมาแบบว่ายืนแบบชุมนุมผมแต่งให้ได้นะทองมีสี่แสน พี่เก็บไว้ผมพรุ่งนี้ผมมาเอา อ่าพรุ่งนี้เลยเหรอ อืมไม่น่าได้หรอกมั้งคือแบบผมทำคลิปอยู่ไงตอนนี้คือซึ่งผมจะมาเสนอให้พรุ่งนี้มันก็ไม่ได้นะครับผม เอาเข้าไปไหนแล้วล่ะ <laughs> ตอนนี้ผมก็เสนอให้คนคนนึงแต่เขาก็อยากได้อยู่นะครับผมแต่เขาไม่ ยังยังไม่พร้อมในวันนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะลองเอาไปตั้งราคาขายดูแล้วกันนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมจะไปตั้งราคาขายสักสองล้านไป โอเค มาหน่วยคือต้องขายให้ได้วันนี้สิบร้อยพันหมื่นแสนล้าน นี่ครับผม แรงม้ารถคันนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันใส่เครื่องสี่แสนไม่ได้นะครับผมมันเลยได้แรงม้าสูงสุดแค่เจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ดแรงม้าในส่วนของ จี ที แปดสิบหก คันนี้นะครับผมแต่ ในส่วนของการเล่นเงารถอะไรแบบนี้ผมแต่งมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ครับผมตั้งราคาแค่สองล้านบาทเองนะครับแต่น้องคนนี้เขาแบบว่าก็แบบเหมือนเหมือนเขาก็อยากได้อยู่นะครับผมนะครับมีหวอให้ด้วยนะครับผม สองล้านเองนะครับไม่รู้ว่าจะถูกไปไหนแล้วนะครับนะครับ โอเค ในเมื่อผมเอารถมาเสนอให้กับคนในเกมแล้วเขาไม่ซื้อเนี่ย ผมก็จะมาตั้งขายเลยแล้วกันนะไม่งั้นไม่ออกแน่นอน หรือมีทางเดียว ที่เราจะไปต่อได้นั่นก็คือเราเอาคันใหม่มาขายเลย <laughs> ถ้าเราเอาคันใหม่มาขายเลยเนี่ยผมคิดว่าก็น่าจะขายได้อยู่นะครับผมโอเคครับทุกคนครับตอนนี้เดี๋ยวผมคิดว่า เดี๋ยวผมจะทำการเปลี่ยนคันใหม่แล้วกันนะครับผมเพราะว่ารถ tier ระดับต่ำๆแบบนี้คนที่เขามีเงินเยอะๆเขาก็ไม่ค่อยอยากจะเล่นสักเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราเนี่ยไประดับรถค่อนข้างแบบ tier สูงๆเลยแล้วกันนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปจัดกันเลย ผมดูก่อนนะว่ารถที่ดีที่สุดที่ผมมี อืม แมคลาเรนเฮ้ยผมรู้แล้วนี่คันนี้เลย แมคลาเรนคันนี้ใช้ทองซื้อห้าร้อยทองนะครับ ผมจะติดวอลให้ด้วยนะครับผมแล้วก็ ต้องอัพเครื่องยนต์นะครับใส่เครื่องสี่แสนกับ เทอร์โบสองแสน อ่ะอัพให้มันได้แรงม้า หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบห้า แรงม้า มันจะได้แบบว่าดูดีในการขายสักนิดนึงนะครับถ้าแรงม้ามันไม่เยอะเลยเนี่ยมันจะดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่โอเคเดี๋ยวผมก็จะใส่เป็นล้อทองให้ด้วยนะครับ ใส่เป็นล้อทองแมคลาเรนมันต้องใส่ล้อแบบแนวแบบสปอร์ตสปอร์ต นี่ครับผม ล้อดำฮะแล้วก็เปลี่ยนสีรถนิดนึง สีรถสีเหลืองนี่แหละก็ถือว่าเฟี้ยวละโอเคสีเหลืองนี่โอเค ได้แล้วอันนี้จะเป็นในส่วนของแมคลาเรนนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราตัดเข้าไปกันในเกมกันเลยดีกว่าเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ด่าน City หนึ่งนะครับผมมาแล้วนะครับผมตอนนี้ผมก็ได้อยู่ในด่าน City หนึ่งเดี๋ยวเราจะขับรถไปที่ที่เขาขายรถกัน เดี๋ยวเราจะเอาไปเสนอให้ กับคนในเกมในราคาที่ไม่แพงมาก โอเค เดี๋ยวเรามาจอดตรงตรงนี้เลยนะครับผมจอดตรงนี้เลย ปึ๊บล็อกรถไว้เลย แล้วผมก็จะพิมพ์ไปว่า มีใครสนใจคันนี้ไหมครับ เสนอ เสนอราคามาได้เลย อ่า ตอนนี้เริ่มมีคนมาแล้ว เสนอราคามาได้เลยครับผม เสนอมาราคามาได้เลยนะครับ เอาจริงๆนะมันก็คล้ายๆการประมูลรถนะครับผม มันก็คล้ายๆการประมูลรถนะครับ สิบ เอ็ม สิบ เอ็ม หรอ เอาเท่าไหร่ สิบ เอ็ม คนนี้เขาบอกว่า สิบ เอ็ม คนไหน คน คนดำๆนี่ใช่ไหม สิบล้านใช่ไหม นี่ครับผม คันข้างๆผมนี่ขาย ห้า ล้าน แต่รถของผมนี่มันแพงกว่า ห้า เอ็ม ไหวเปล่า ไหวครับ ผมพิมพ์ไปว่าไหวครับ อ่า ผมพิมพ์ไปว่ามีใครจะเพิ่มอีกไหมจะได้ปิดที่ ห้า เอ็ม คนไหนเมื่อกี้ที่พิมพ์ ห้า เอ็ม ผมดูก่อน Player สองเจ็ดเจ็ด นะครับผม อ่า ตอนนี้ก็ต้องรอเขาพิมพ์ก่อนนะครับผม ใจเย็นๆนะครับ ทุกคนใจเย็นๆนะครับ ผมน่าจะตั้งราคาไว้เลยนะว่าเป็นรถแบบว่า จริงๆมันก็เหมือนการประมูลนะ เอาจริงถ้ามีคนแบบว่ามาสนใจเยอะขนาดนี้แล้วคนมาต่อราคากัน ไม่น่าจะมีคน เอาเพิ่มละ ผมน่าจะได้ขาย ห้า ล้านให้กับ Player สองเจ็ดเจ็ด นะครับผม โอเค ผมจะขายไปเลยแล้วกัน ก่อนอื่นเลย ผมต้องขึ้นรถผมก่อนนะครับผม โอเค แล้วก็ทำการขายยัง ยังครับ โอเค ยังครับ ผมพิมพ์ไปก่อนนะครับผม เดี๋ยวผมจะอ่ะกดให้เขาเลย ห้า ล้าน ไม่น่าจะมีใครเอาแล้วแหละ หน่วย หน่วย สิบ ร้อยพันหมื่นแสนล้าน กดขายไปแล้วนะครับผม เดี๋ยวรอเขาตอบรับก่อนนะครับ อ่า เรียบร้อยครับผม เรียบร้อยครับสำหรับแมคลาเรนคันนี้นะครับผม ขายออกที่ราคา ห้า ล้านบาทครับผม ปิดครับ ซึ่งแมคลาเรนคันนี้นะครับผมตั้งขาย ห้า ล้าน แต่คือ มันมีความแตกต่างกับแมคลาเรนของผม ซึ่งมันรุ่นเดียวกันนะ แต่ของผมอัพเครื่องมาให้ แล้วก็ ใส่เครื่อง แต่คันนี้เนี่ยไม่ได้ใส่เครื่องนะครับผม แล้วก็ ล้อรู้สึกว่าจะเป็นล้อไม่ใช่ล้อทองด้วยนะครับผม อ่า แม่ เอาจริงเอาไปเอามาเราเหมือนเอารถมาประมูลยังไงไม่รู้จักมาจะเป็นเซลล์ขายรถ <laughs> แต่มันก็มันมันก็สนุกดีอยู่นะครับ เพราะว่าเราได้พูดคุยกับคนในเกม อ่ะเดี๋ยวเราจะเอาไปอีกสักหนึ่งคันแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวต่อมาก็ เดี๋ยวผมขอดูก่อน คันนี้ไหม อุ้ย คันนี้เนี่ย ผมผมผมมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับทุกคน ผมเอาไปเสนอขายต้องมีคนอยากได้แน่นอน เพราะว่า คือเดี๋ยวผมให้ดูอีกรอบนึง นี่คือรถมันสวยมากเลยนะครับ คือไม่มีใครเอานี่คือก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะสำหรับรถคันนี้นะครับ แต่ผมไม่รู้ชื่อนะว่าว่ามันเป็นรถยี่ห้ออะไรนะครับผม ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกผมที่คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ทีสำหรับรุ่นนี้คือผม ผมเห็นหน้าตาผมจำหน้าตาได้แค่แค่ผมไม่รู้ว่ามันชื่อว่าอะไรรถคันนี้นะครับดูผมแต่งให้นะแล้วก็อัพเครื่องให้แล้วนะครับดูล้ออย่างสวยไปทุกคนเดี๋ยวเราเอาไปขายเอาเป็นด่าน City หนึ่งเหมือนเดิมเดี๋ยวเราตัดเข้าไปกันในเกมกันเลยดีกว่าครับตัดเข้ามาอยู่กันในด่าน City กันอีกนะครับผมอุ้ยทำไมเสียงมันเพราะจังเอาจริงอุ้ยเสียงเพราะมากสำหรับรถคันนี้นะครับผมไม่รู้ว่ารถคันนี้มันเป็นรถเติมหรือว่ารถอะไรยังไงแต่แต่น่าจะเป็นรถที่ค่อนข้างแบบมีราคาแล้วก็ราคาค่อนข้างแบบจะแพงอยู่นะสำหรับคันนี้ผมคิดว่าโดยส่วนตัวแล้วนะครับผมอันนี้น่าจะเป็นห้องเดิมนะครับผมโอ้โห เอ อี แปดหก มาขายให้ว่ะอ่าลงรถแล้วก็ล็อกรถด้วยนะครับผมใครสนใจคันนี้ไหมครับเสนอราคามาได้เลยอ่ามามีคนมีคนมาอีกแล้วเสนอราคามาได้เลยอ่าคุณเอนโซกับ Player หนึ่งสามหกนะครับผมเสนอราคามาได้เลยเฮ้ยผมว่าผมต้องตั้งเหลือราคาผมว่าผมต้องตั้งราคามาอ่ะเปิดเปิดที่หนึ่งเฮ้ยใครบอกใครบอกห้าสิบล้านเปิดที่หนึ่งล้านอ่ะเปิดที่หนึ่งล้านโอเคมีใครจะ bid เพิ่มอีกหรือเปล่าครับผมมีใครจะ bid เพิ่มอีกหรือเปล่า ซี เอ็ม คุณเอนโซบอกว่า ซี เอ็ม ซี เอ็ม bid เลยนะครับไม่น่าจะมีคน bid ต่อเอาผมพิมพ์ภาษาอังกฤษห้าเอ้ยมีคนให้ ห้า เอ็ม คุณเอนโซ ห้าจุดหนึ่ง <laughs> เอา bid เอา bid ละล้านครับเอา bid ละล้านเอา bid ละ หนึ่ง เอ็ม ซีจะมา bid ละแสนบ้าหรือเปล่า bid ละแสน <laughs> bid ทั้งวันมันก็ไม่เสร็จหรอกวันนี้ตอนนี้นะครับผมดูก่อนว่าตอนนี้คุณ เอส ดี วัน นะครับผม bid ไปที่หกล้านนะครับผมตอนนี้มีคุณเอนโซกับคุณ เอส ดี วัน นะครับผมต้าซ่านะครับผมกำลัง <laughs> กำลัง bid แข่งกันนะครับคุณต้าซ่านะครับผมตอนนี้ที่ หก เอ็ม ครับผมปิดนะครับนี่ผมรีบนะครับผมรีบขายผมรีบขาย <laughs> พิมพ์ปิดเลยแปดเอ้ยคุณ เอ็ม บี แปด แปดนะครับตอนนี้อ่าเฮ้ยมีเก้าว่ะเฮ้ยเก้าเก้าเก้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก้าเก้าโอเคสิบเก้าคุณ เอ็ม อาร์ บี สิบเก้านะครับผม เอ็ม อาร์ บี สิบเก้า เอ็ม นะครับโอเค เอ็ม อาร์ บี ขายรถครับ ห้า เอ็ม เอาไม่ใช่ อันนี้คนคนละคนกัน โอ้โห คุณ เอ็ม อาร์ บี bid สิบเก้า เอ็ม มีใคร มีใครจะ bid อีกหรือเปล่า <laughs> อ่า ผมพิมพ์ไปว่าปิดที่ สิบเก้า เอ็ม ไม่น่าจะมี ไม่น่าจะมี ไม่น่าจะมีคนมา bid เพิ่มแล้วนะครับผม <laughs> bid ทีเดียว สิบเก้า เอ็ม โอเค ได้เลย โอเค ได้เลย sell car หน่วย สิบ ร้อยพันหมื่นแสนล้าน โอเค โอเคครับผม ขายไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม สิบเก้า ล้านบาทเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ขายวันนี้เรียกได้ว่าขายรถดีมากๆเลยนะครับผม โอ้โห นี่เลยครับผมพ่อค้า พ่อค้าตัวจริง พ่อค้าขายรถขั้นเทพ โอเคนะครับผมก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับพ่อค้าขายรถกันในเกม Car Parking บอกได้คำเดียวว่าโอ้โหค่อนข้างแบบก็สนุกดีนะครับผมสนุกดีแต่เสียอย่างหนึ่งคือไม่ว่าผมจะขายราคาเท่าไหร่ท่านผู้ชม คือตังค์ผมตอนนี้มันตันแล้วครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู เนี่ย เมื่อกี้ผมขายไป สิบเก้า ล้านใช่ไหม ซึ่งผมไม่ได้เงินสักบาทหนึ่งเลย เพราะว่าตังค์มันตันที่ ห้าสิบ ล้านแล้วนะครับผม ก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับทุกคน ไม่รู้ว่าท่านผู้ชมจะชอบหรือว่าถูกใจคลิปนี้หรือเปล่า ถ้าชอบยังไงไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์ที่ description เออไม่ใช่คอมเมนต์ที่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้ให้ผมหน่อยแล้วกันนะครับผม ถ้าใครอยากจะดูต่อ อี พี สอง ก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ แล้วก็กดแชร์ก็ได้ยิ่งดี Subscribe แล้วก็คอมเมนต์บอกว่าต่อ อี พี สอง กับพ่อค้าขายรถจัดไปครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ